เริ่มสำหรับคุณผู้ชมที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ คนวันอาทิตย์นะครับ ผมหยิบได้ไพ่หนึ่งไม้เท้าและก็ได้ไพ่สี่ดาบโอ้โห ต้องบอกเลยว่าคนวันอาทิตย์ในวันจันทร์ที่สิบหกนี้ ถ้าคุณ เพิ่งฟื้นไข้นะ คุณก็จะดีขึ้นสุขภาพแข็งแรงขึ้น นะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณยังไม่เจ็บป่วยมีดวงที่จะไม่สบายสัก สามสี่ วันนะครับในเรื่องของการงานหรือหน้าที่การงานต่างๆนั้น งานยังค้างคายังไม่เสร็จ แค่คิดแต่ยังไม่ได้ลงมือทำ นะครับ ผมแนะนำให้ ขยันขันแข็งขึ้นมาสักนิดนึงหากคุณขาดแรงบันดาลใจให้ไปเที่ยว ไปเดินห้างหรือไปพักผ่อนที่ต่างจังหวัดสักหน่อยจะเกิดความคิดและเกิดไอเดียได้ นะครับระวังในเรื่องของสุขภาพเป็นหลักในเรื่องของโชคนั้นมีโชคที่เด่นจากการงาน นะครับในเรื่องของผลประโยชน์ ในเรื่องของการค้าการขาย เลขที่ถูกโฉลกสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์คือเลขหนึ่ง และเลขสี่ มีเลขเจ็ดอีกตัวนะครับคุณผู้ชมครับนะครับต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันจันทร์คนวันจันทร์ในวันจันทร์ที่สิบหกพฤษภาคม นะครับเป็นวันที่มีความสุข กับเพื่อนฝูง ผู้ร่วมงาน นะครับ และหลายๆท่านมีดวงเดินทางไปดื่มกินนั่งรับประทานอาหารพูดคุยพบปะสังสรรค์หรือไปงานเลี้ยง นะครับหลายท่านได้ไปงานที่ได้ดูของสวยของงามไปดูเสื้อผ้ารองเสื้อผ้านะครับไปดูรถจะออกรถใหม่ดีไหม และอีกหลายๆท่านก็กำลังคิดวางแผนในเรื่องของหน้าที่การงาน การติดต่อการเดินทางระยะใกล้ในการค้าขายหรือการพบปะลูกค้าประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ ในเรื่องโชคลาภนั้นคนวันจันทร์ทะเบียนรถของคุณมีดวงที่จะ ออกนะเลขเด่นๆก็คือเลขสามและเลขหกครับ ต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันอังคาร คนวันอังคารในวันจันทร์ที่สิบหกพฤษภาคมนั้น นะครับถ้าเกิดว่า คุณ ใช้มือถือรุ่นใหม่ๆจะเจอปัญหานะครับ ใช้แท็บเล็ตมือถือ ในเรื่องของเทคโนโลยีของคนวันอังคารในวันจันทร์ที่สิบหกนั้น ระวังเสียระวังตกน้ำ นะครับในขณะเดียวกันถ้าคุณกำลังรอฟังข่าวดีกับคนรักดีในเรื่องเงินเรื่องงานเนี่ยมันไม่ happy อะสิ นะครับอย่างเบาสุดก็คือได้รับข่าวดีเสร็จวางสายอีกสายหนึ่งเข้ามาเป็นข่าวที่ทำให้เราเสียใจ นะครับโดยเฉพาะคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดญาติพี่น้องลูกเต้าหรือคนรักจะทำให้คุณรู้สึกผิดหวังเช่นเคย การงานผลของงานผลของเงินยังไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย โชคลาภมาจากความฝัน ฝันดีๆตีให้แม่น เลขที่ถูกโฉลกสำหรับที่เกิดในวันอังคารคือเลขสอง หนึ่ง แปดและที่เด็ดที่สุดคือสองตัวท้ายของเบอร์โทรศัพท์มือถือของคุณครับกำลังเด่นประกายนำโชคครับ ต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันพุธ คนวันพุธนะครับได้ไพ่ Temperance กับ The Fool ไพ่ลักษณะแบบนี้มีโชคถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคนวันพุธในวันจันทร์ที่สิบหกพฤษภาคมไพ่แบบนี้บอกได้เลยว่าอย่าอยู่บ้าน ต้องออกนอกบ้านถึงจะมีโชคโชคการกิน โชคจากคนเลี้ยงข้าวมื้อสำคัญ หรือการเที่ยวกับเพื่อนฝูงโชคจากการ สูกถูกลอตเตอรี่มีโอกาสถูกถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธนะครับแต่ต้องไปซื้อต่างบ้านต่างอำเภอต่างเขตนะนะครับออกขับรถออกไปนั่งรถออกไปประมาณนั้นนะครับถึงจะ เขาบอกให้ซื้อจากไหนซื้อจากลางสังหรณ์ตัวเองนี่ไง อย่าลืมกลับ ตัวเลข เผื่อนะฮะล่างบนให้พร้อมนะไม่งั้นมันเคลื่อนได้นะอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับหนึ่งสี่ศูนย์ หกเป็นเลขที่ถูกโฉลกสำหรับคนวันพุธครับ ต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันพฤหัสนะครับ คนพฤหัสในวันจันทร์ที่สิบหกพฤษภาคม โอ้โห ได้ไพ่ Empress แล้วก็ไพ่ Tower Empress นี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่ามีโชค นะครับหลายท่านที่ดวงแข็ง ก็สามารถที่จะมีโชคได้แต่ซื้อหลายตัวไอ้ตัวผิดดันได้ดันเสียเยอะ ก็เจ้ากันไปกลายเป็นว่าไม่ได้อะไรแต่ถ้าไม่เล่นดีที่สุดทำบุญ นะครับสถานปฏิบัติธรรมกรรมฐานทำบุญเกี่ยวกับ สังฆทานสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างหอระฆังถูกโฉลกช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย จะทำให้มีโชคในงวดนี้และงวดต่อไปนะครับดวงชะตาของคนพฤหัสนั้นมีเลขที่ถูกโฉลกคือเลขสาม หนึ่ง หก นะครับและแปดครับ นะฮะเอมีกำลังดาวศุกร์ด้วยมีหลายเลขนะเพราะได้ไพ่ใหญ่นะครับคนวันพฤหัสนะครับวันจันทร์นี้จะได้ข่าวที่ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นักนะแล้วมันก็จะผ่านไปแป๊บเดียวเองผ่านไปแล้วเดี๋ยวก็จะดีขึ้นนะครับระวังสุขภาพและอุบัติเหตุเล็กน้อยครับต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันศุกร์ครับ คนวันศุกร์ในวันจันทร์ที่สิบหกพฤษภาคมมีดวงเดินทางนะครับ เป็นการเดินทางเพื่อทำงานแต่งานยังไม่สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะต้อง สานต่อต้อง follow ต่อนะครับเอาละครับดวงชะตาคนวันศุกร์นี้ไม่มีโชค ไพ่เจ็ดเหรียญขึ้นมาในวิชาผมจะหมายถึงการหยุดสะดุดชะงักงานชั่วคราว งานอะไรต่างๆก็สะดุดเงินก็สะดุดนะครับไองานที่ตกลงกันไว้นะครับจะซื้อร้านเซ้งร้านซื้อของ อตกลงซื้อขายปรากฏว่าเคลื่อนซะนี่ หรือไม่ก็รอไว้ก่อนนะครับโชคก็ไม่มี แต่ผมจะบอกเลขเด่นๆที่ถูกโฉลกสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ก็คือเลข นะครับเลขสาม นะครับขออ่าขอเลขสามและเลขเจ็ด นี่เลขสามและเลขเจ็ด นะครับมีหกอีกตัวหนึ่งนะครับ ต่อไปครับคุณผู้ชม ที่เกิดในวันเสาร์คนวันเสาร์นะฮะสุดท้ายสำหรับวันนี้เลยและไพ่พระและสองดาบนะครับและสองดาบระวังผิดใจกับผู้ใหญ่นะจ๊ะคนวันเสาร์นะครับผิดใจกับพระอย่างงี้เออและไพ่พระนะ ผิดใจกับพระ นะครับผิดใจกับคนที่อยู่ในวัด หรือ ไม่สบายใจเมื่อเห็นพฤติกรรมบางอย่างของผู้ทรงศีล นะครับ หรืออีกในหนึ่งแปลว่า ระวังสุขภาพของญาติ ผู้ใหญ่ พ่อแม่นะครับมีเรื่องอะไรก็ควรจะปรึกษาผู้ใหญ่เช่นเดียวกันในขณะเดียวกันปัญหาเดิมๆยังไม่จบนะครับความคนรักคนที่ติดต่อเรื่องหน้าที่การงานเขาเงียบหายไป นะครับหรือว่าทำให้รู้สึกอึดอัดใจเพราะคุณไม่สามารถที่จะติดต่อเขาได้ชั่วคราวเท่านั้นแล้วเดี๋ยวก็จะติดต่อได้เลข โฉลกของคนวันเสาร์คือเลขห้า นะครับและสองนะครับห้า สอง เอ่อหก มีหกอีกตัวหนึ่งนะครับห้า สอง หกนะครับนี่คือเลขถูกโฉลกของท่านที่เกิดในวันเสาร์